สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำไข่เจียวผำกันนะคะ วันนี้เราเตรียมหอมหัวใหญ่ค่ะ พริกค่ะ แล้วก็อาหารซุปเปอร์ฟู้ดผำค่ะ อันนี้เราไปซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เขาก็จะทำความสะอาดมาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาทำการแกะก่อนนะคะ นี่ค่ะ แกะออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้ค่ะ ผำ แล้วก็มาเตรียมไข่ดาวที่เราเตรียมไว้ ใส่ซอสปรุงรสเข้าไป อันนี้แล้วแต่ปริมาณที่เราจะชอบเลยนะคะ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปค่ะ เอาให้หมด ไม่ให้เหลือ เสร็จแล้วตามด้วยพริกขี้หนูค่ะ พริกสวน พริกจินดาได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน แล้วก็อาหารซุปเปอร์ฟู้ดค่ะ ผำนี่เอง ใส่ลงไปเลย เกลี่ยออกให้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาทำการคนให้ทั่วเลย ทีนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นส้อมนะคะ จะได้ถนัดหน่อย ขออนุญาตเอาออกนะคะ ค่ะ นี้แล้วก็คนคนเลยค่ะ เอาให้มันคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ เพื่อให้ผำไข่เจียว องค์ประกอบทั้งหมดเข้ารสเข้าเนื้อกันหมด ทั้งซอสที่เราปรุงไป เตรียมน้ำมันค่ะ น้ำมันกะเอาเลยนะคะว่าจะเอาน้ำมันเยอะขนาดไหนปริมาณเท่าไหร่ แล้วก็มาเทสด้วยความร้อน ร้อนเสร็จก็ใส่ผำลงไปเลยค่ะ ทีนี้ก็เดือดแล้ว สีอ่ะสวยมากเลยนะคะ แต่ว่าในจออาจจะไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วเขียวสวยมากค่ะ น่ากินมาก แล้วก็อร่อยมากค่ะ แต่ถ้าใครนิยมที่จะเอาไปต้ม เอาไปผัด ทำเป็นผัดกะเพราสามชั้นใส่ผำก็ได้นะคะ หรือจะมาทำไข่เจียวเหมือนในช่องที่ทำก็ได้ค่ะ เดี๋ยววันหน้าช่องจะมาทำไข่ตุ๋นผำให้นะคะ วันนี้เราทำไข่เจียวไปก่อนค่ะ กลับอีกด้านแล้วก็ยกขึ้นใส่จานได้เลย กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากค่ะ เป็นเมนูง่ายมากนะคะ เพื่อนๆลองทำได้นะคะ ช่องอาจจะทำเป็นตัวอย่างว่าผำเอามาทำอะไรได้หลายอย่าง ก็ไข่เจียวผำ หรือไม่ก็เอาไปแกง เอาไปต้ม เอาไปผัด หรือทำเป็นผัดกะเพราก็ได้ค่ะ เสร็จแล้ว ไข่เจียวผำ